สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเนาะ บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พี่น้อง เฒ่าแก่ให้งบมา สองหมื่น พี่น้องก็มา มาลุ้นเบิ่งว่าจะเงิน สองหมื่น บาทเนาะพี่น้องเนาะ ที่ให้แม่น้องแวกมากับบ่าวเบนแล้วก็กับป้ากับลุง ว่าสิได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นมาชมเหมือนกันเด้อพี่น้อง โอ้ด ใส่สามร้อยเลยติ
จ้า ป้าจ๋าเอาเรื่องอะไรล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่เคย ปลาลูก เออเออ เอาจะเออป้าแล้วนะ ห้าโล ตะกร้าหนึ่งนี่ประมาณ เต็มตะกร้าห้าโลมันสิบห้าตัวโล สองโลก็สามสิบ หกสิบเจ็ดสิบตัวเอาไปเลยนี่ไปเลย
โอ้ยหอยแครงแล้วก็หอยขม ตอนนี้ก็มาถ่ายคลิปอยู่ตลาดคลองเตยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาซื้อของกินพี่น้องจะ จะไปเที่ยวแพพี่น้องเอ้ยครับ พอดีแต่ มื้ออื่นจะเฒ่าแก่จะพาเดินทางไปเที่ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเพิ่นให้งบมา สองหมื่น ว่าจักซื้อหยังก็ตามใจตามใจเลยว่าซั่น บ่าวเบนก็บ่รู้จักนำเนาะพี่น้องก็มาปรึกษาป้าปรึกษาลุงเพิ่น ว่าสิกินหยังแหน่ก็เลยจดรายการมาพี่น้องเอ้ยก็มาลุ้นมาชมเบิ่งว่าจะได้หยังแหน่มากินเนาะพี่น้องเนาะ
นั่น หอยหอยแครงเหรอคะ หอยนางรมหรือหอยอะไร
อ่ะตัวนี้สองสองโลติลุง รับมาสองโล น้ำจิ้มซีฟู้ดเราไปเฮ็ดเองบ่หรือว่าซื้อไปเลยลุง
เห็ดน้ำมะนาวเลยนี่เห็ดใหม่ๆเลยอันนี้นะ แซ่บอยู่ดิ
อืมกัดหนักเลยพี่น้องเอ้ย
แป๊บ ค่ะค่ะหนูเรียบร้อยหมดแล้วแม่ ตัวไหนดีคะตัวไหนดี กี่โลคะ แป๊บนึงนะคะ
สองถุงใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย หิ้วไปเองหรือว่ามีคนไปส่งลุง เก็บของก่อนพี่น้องหิ้วของก่อน กลับมาส่งเบิ่งว่าพี่น้องว่าสิได้หยังแหน่เนาะกินเนาะพี่น้องเนาะน้องหลังจากที่มาจากตลาดคลองเตยพี่น้องก็ได้หมึกได้ปลานิลพี่น้องสิเอาลงแช่ถังไว้ก่อนซะ อื
อันนี้ อันนี้แช่ด้วยกันไปเลยปลา
ปลานิล
ปลานิล
พรุ่งนี้เดินทางไปเที่ยว อืม อันนี้กุ้ง น้ำจิ้ม
ไปซื้อใส่น้ำแข็ง
เอาไปซื้อน้ำแข็งไป
เอาสองถุงเลยเด้อไม่จังสิ
เออ
ป้าเอาป้าเนี่ยป้าเนี่ย ซื้อน้ำแข็งตัวเย่เพิ่น ซื้อซอยในเด้อซื้อน้ำแข็งสองร้อยนะ นี่เอานางเอาใส่ตั้งไว้ไปใส่รถคันนั้นไว้เลย เพราะว่า พวกนั้นนะ พวกเนี้ยไม่ต้องไปแช่ดอกอันนี้มันผิด อันนี้ อันนี้ อันนี้ไปย่ำย่ำเพิ่นเอาน้ำแข็งใส่แล้วจะเอาผักตั้งไว้เพราะมันจัง มันจังเดี๋ยวนั่น พวกนั้นนี่เอาตั้งไว้ก่อนเอาไปขึ้นรถคันนั้นเลย ไป
อืม ปูเค็มใส่ตำปูใส่ตำหุ่งพี่น้องเอ้ย คันนี้จะเป็นเครื่องดื่มพี่น้องเอ้ย มีโซดาเป๊ปซี่แล้วก็เป็นมาม่าพี่น้องแล้วก็เป็น เครื่องดื่มอะไรพี่น้อง
คันนี้เครื่องดื่ม
เครื่องดื่ม ไปสามคันพี่น้องเอ้ยมื้ออื่น พี่น้องหลังจากที่มาจากตลาด คลองเตยพี่น้องเอ้ยแม่นางแวกก็มาเตรียมจัด <laughs> จัดเครื่องจัดของพี่น้องเอ้ย
รื้อของ
รื้อของพี่น้องก็จุยกระจายเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นหกหูหกตา
คือสิแบบ
เอฟ ซี ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องขออนุญาตบาดคำเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย
เฮาสิ เฮาสิไปเที่ยวพรุ่งนี
จะไปเที่ยวเลยจัด
้ เราจะไปเที่ยวพรุ่งนี้
เสื้อผ้าพี่น้องพอไปนอนสองคืนพี่น้องเอ้ย
จ้ะ
ไปนอนสองคืน
ไปเที่ยวด้วยกันเด้อเอฟ ซี ทุกคน เดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนสถานที่มันจะสวยออกมาขนาดไหนสวยงามขนาดไหน
อาจจะไปเสี่ยวเสน่ห์นะพี่น้องเนาะจะ แม่นทุกคน
แต่ก็ที่สำคัญ เฮาสิกินอีหยังกันแน่
เบิดพี่น้องเพราะว่า
จ้ะ
เฒ่าแก่เพิ่น
ทุ่มสุดตัวแกว่า
ทุ่มไปเลย ให้ไปจ่ายตลาดไปสองหมื่นพี่น้องตอนค่ำ ก็เลยถ่ายบ่ทันเป็นอันเป็นตอนนะพี่น้องเพราะว่า ยังใช้จ่ายบ่ค่อยหลายพี่น้อง บ่แม่นซื้อซื้อเครื่องบ่ทันหลายปานใดพี่น้องว่าย้านมันมี ของเน่าของเสียนี่พี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่ามื้อเช้าพี่น้อง จะไปซื้ออยู่ตลาดคลองเตยใหม่พี่น้องจั่งสิได้เดินทางพี่น้อง มื้อเช้าก็เป็นประมาณอยู่สามคันรถสี่คันรถพี่น้อง ก็จะไปก็ค่อนข้างหลายคนเนี่ยพี่น้องทั้ง ญาติพี่น้องเฒ่าแก่เนี่ยแล้วก็
เพิ่นเพิ่น
เป็นแม่เพิ่นแน่พี่น้องลูกลูกๆหลานๆเพิ่นแน่พี่น้อง
เพิ่นเหมา เพิ่นเพิ่นชวนลูกน้องไปเมิด
เพิ่นก็ชวนลูกน้องไปหลายคนพี่น้องแต่ว่า บางคนก็บ่ได้ไปพี่น้องคือน้องบ่าวเบนก็เพิ่นก็เมียท้องแก่เนี่ยก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่าวเบนก็พังอาการเบิ่งอยู่ว่า ก็เป็นห่วงอยู่พี่น้องน้องย้านน้อง
แต่ว่าแต่ที่จริงกะนู่นเดือนหน้นู่นวันที่สิบวันที่สิบปลายหรือวันที่เท่าไหร่
ไผ แม่นมันบ่ทันลั่น แต่แต่ว่า
น่าจะประมาณนี้
นางซุยจักเป็นอะไรพี่น้อยบ่ทันได้โทรหาเพิ่นพี่น้อยมื้อนี้เมื่อคืนก็โทรเล่นนำนางซุยพี่น้อง
เมื่อคืนโทรไปหาสาวสุยเบาใจ
นำสาวซุยในอาการเพิ่นจัก เป็นไดบ่ทันได้โทรหาซ้ำพี่น้อย ให้กำลังเก็บเครื่องเก็บของพี่น้อง
ตื่นเต้นมาก บ่เคยไปเที่ยว บ่เคยไปเที่ยวแบบนี้จะเที่ยว
เอาเก็บเก็บเก็บ เอาไป
ง่ายๆแหละสบายๆยับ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 แล้วก็จบ จะตดติ
อืม ท้องข่อยห้อง
คืออืม
ท้องข่อยห้องหกหูหกตานี่พี่น้องเอ้ย ดีใจหลายพี่น้องที่ได้ไปเที่ยว
บ่บอกดอกว่าจะไปเที่ยวไหนให้รอ รอลุ้นรอชมกันเด้อ
โอ้ยพี่น้อยห้องก็ได้ หาลือหาเสือหาแพรพี่น้องตัวใดมัน พอนุ่งได้นะพี่น้องเนาะพอไป เที่ยวก็แม่นพอให้มันดูดีหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย คันสินุ่งเสื้อเฮ็ดงานก็ขาดกินไปก็บ่คือพี่น้องบ่คือนักท่องเที่ยวปานใดพี่น้องเอ้ย ก็ทำเป็นสร้างภาพให้ตัวเองไปนิดนึงพี่น้อง <laughs> ใส่เสื้อผ้าก็ตัวเก่าคือเก่าแต่ว่าบ่ขาดดอกพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็ตัวเก่าคือกันบ่เคยถอดบ่สู้ได้ถอดออกมา
แม่นบ่ทันได้ถอยถอยใหม่จักเทื่อพี่น้องเสื้อผ้า ตัวเก่าแล้วก็
ใส่ไปนี่แหละจ้า
แม่นมื้อนั้นก็ไปตลาด ไปตลาดอันโบเบก็ได้กางเกงตัวหนึ่งร้อยร้อยซาวบาทพี่น้องเอ้ยบ่เป็น
ก็ อยู่สุดนะ
แม่นไปไปเดินตลาดอัน อันท่าผาก็ได้เสื้อยืดตัวหนึ่งพี่น้องตัวละร้อย
ชุดราตรีของเรา ใส่ชุด ใส่สบายๆนะจ๊ะ ดูเสื้อผ้าเหมือนแบบเตรียมเยอะมากนี่คือแบบ สิไปประมาณสักเอ่อเก้าคืนสิบคืนนะที่จริงค่ะน่าจะสองคืนนะ
มีอะไรพี่น้องมีการแข่งขันกีฬาเนี่ยพี่น้องนี่ หอยในประตูนั่นคือเบ็ดพี่น้องนะ ถ้า อันถ้าแก่เพิ่นว่าถ้าผู้ใดตกปลาที่ได้ใหญ่ที่สุด
ตัวใหญ่ที่สุดให้ไปเลยสองพันใช่ไหม
หายไปเลย สองพัน บาทพี่น้องลูกน้องจะมาซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อพี่น้องเอ้ย โดยเฉพาะบ่าวเบนพี่น้องก็โอ้ย
เอาเป็นยังบ่ได้มีคือคนอื่นไงคนอื่นเขามีบ่ได้พวกเบ็ดพวก
มีก็บ่สบายใจปานใดพี่น้องราคามันมันบ่ค่อนข้างที่บ่มั่นใจพี่น้อง มันแข่งเขาบ่ได้
โอ้ยก็เอาเท่าที่ตัวเอง มีนั่นแหละไม่ต้องไปแข่งกับใครหรอก
มันบ่เด่น คันเขามีแต่คันแบบบักเท่ๆเนาะ
เป็นพันสองพันนะของหมู่ของบอเบ็ดยังมาถึงไป
ก็มาเป็นเจ็ดร้อยพี่น้องได้ทั้งซ้ายได้ทั้งลอก
เนี่ยแค่นี้แหละ อัปเดตแค่นี้เบาๆกระเป๋า
โอเค รอติดตามพรุ่งนี้เด้อพี่น้องบ่สุขุสุคนพี่น้องสบายดีบ่สุขุสุคนเด้อพี่น้อง
แน่
ขอที่เป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
กะกดไลค์กดแชร์บ่เป็นเด้อพี่น้องกดติดตามให้นำเด้อสำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะบางเทื่อก็
แน่
คลิปนี้ที่บ่เป็นถ่ายออกไปก็บ่บ่ผลงานที่บ่ทันดีพอนะพี่น้องเนาะคนเฮาก็ ก็จะฝึกคนไปเรื่อยแหละพี่น้อง
ว่าดังๆไหม
จะฝึกคนไปเรื่อยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะ ก็เป็นการที่เป็น ทำคลิปก็ ก็มื้อลงแหน่บ่ลงแหน่เนาะพี่น้องเพราะว่า
แม่เราบ่ค่อยมีเวลา
บ่เป็นก็ทำงานมามื้อบางวันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย เลิกงานค่ำแล้วก็
เอ้าทำไมของมันเยอะขนาดนี้วะ เสื้อผ้าไม่มี
ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นพี่น้องอีกอย่างก็มันบ่มีแนวที่ว่า ให้มีแนว
เราบ่ค่อยได้ไปใส่ไง
แม่นบ่ได้บ่ได้ค่อยไปซื้อกับข้าวมาเฮ็ดให้ พ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งพี่น้องเอ้ยก็เลย
เดี๋ยวถ้าแบบนี้แหละไปเที่ยวกะ
แม่นถ้ามีเวลาไปเที่ยวก็จะอัปเดตหรือว่าถ่าย ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งได้เบิ่งได้ชมพี่น้องอ้าพี่น้องเอ้ยมาฮอดนี่ก็สมมาพอควรนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันในคลิปหน้าพี่น้อง
เสียงเจ้า สบายดี
เราติดตามพรุ่งนี้เช้าพี่น้องเอ้ย
เราลุ้นเราชมกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะจ๊ะเอฟ
แม่นพี่น้อง
ซี ทุกคน
สบายดี